สวัสดีครับ สวัสดีสบายดี วันนี้มาพบมาพอกับสองบ่าวหยองนาห้วยไร่คือเก่า ทำไม
สวัสดีค่ะ วันนี้สิไปเที่ยว
มัน วันนี้ อาทีไปเที่ยว
เรามีรถไปอยู่บ่
พารถอยู่เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว เดี๋ยวรอขึ้นรถเมล์ เราจะไปเที่ยวไปเที่ยว ไปบางแสนเนาะเดี๋ยวไปไปเที่ยวบางแสนเดี๋ยว หาเราชมบรรยากาศแถวเขตในตัวเมืองชลบุรีนะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาพี่ๆน้องๆไปเที่ยวเด้ออย่าลืมให้กำลังใจวายองสาวแหม่มเด้อ
มีบ่รถเมล์
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้วายองสาวแหม่มเด้อทุกคนที่มันมืดแน่ตอนเช้าเนาะแต่เช้าๆเลย มาหารถประมาณหกโมงกว่า หารถเมล์เหลือง เราจะไปเที่ยวบางแสนกันนะไปไปติดตามรับชมกันเลยทุกคนรอถ่านั่งรถเมล์อยู่ Let's go ไปเลย ตอนนี้ก็เดินเนาะ
ย่าง
ย่างไอ้
รอรถ
ล่อรถอยู่ทุกคน
โอ้ไปตกรถดูไปตกรถ
สิตกรถบ่จักเด้นั่นน่ะน่ะก็แม่นน่ะรถน่ะแต่ว่ามันบ่แม่นทางเส้นเฮาได้รถคันนะ
รอจ้า รอรถเมล์
รอรถเมล์เดินจ้า
แท็กซี่ได้ไปหรือบ่ล่ะ
ไปไปเดี๋ยวก็ฮอด
แต่ก็ฮอด ฮอดใจ
<laughs> ฮอดบางแสน เดี๋ยวก็ฮอดแล้ว ก็ สี่แยก รถ ตอนตอนเช้าพนักงานเขาไปเฮ็ดงานโรงงานหลาย แนมรถเลยเด้อเฮ้ย พาสาวแหม่มเดินมานี่ ย่างเลาะชมบรรยากาศชมวิวชิวๆทุกคน นี่ เดี๋ยวตอนขึ้นรถเดี๋ยวเราจะถ่ายทุกคนเบิ่งนะ ตอนขึ้นรถเดี๋ยวถ่ายทุกคนเบิ่งคลิปหนึง ลงคลิปหนึงตอนขึ้นรถ ไปทุกคน ไปนั่งถ่ารถกันเลยเอา สาวแหม่มเป็นจะได้สาวแหม่ม
ฮะ
ความรู้สึกเป็นจะได
ความรู้สึกอะ
ดีใจบ่สิได้ไป
ดีใจแต่
สิได้ไปเที่ยว
ดีใจแต่ตอนนี้บ่ฮู้ว่าสิได้ไปหรือบ่ได้ไป
ได้ไป
เพราะว่ารถไม่มี
มีมันต้องมีนี่ให้มาทางนี้มันแจ้งดีฮะ
อ๋อนี่ไง
ไปยักเทื่อแล้ว
ป้ายรถเมล์
ไปยักเทื่อแล้วบางแสน
บ่ได้ไปไปครั้งแรกตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้น
ตื่นเต้นวะตื่นเต้นแรง เต้นแห้งบ่
แห้ง
อ๋อสาวลาวที่จะไปบางแสนครั้งแรก <laughs> มาถ่ารถลอกเกอร์รถ ถ่ารถ เพราะว่าแถวเขาอยู่มันเป็น มันเป็นเขตนอกแต่ว่าหน้าบ่บ่คือแถวแบบแถวกรุงเทพได้แถวในเมืองแบบว่ารถมันสิหลายนะรถสายทาง อันนี้แบบ เราต้องรอรถเมล์อะ รอรถเมล์รอรถสองแถวโดนๆมันสิมาเทื่อหนึ่ง เพราะว่าเราบ่มีรถส่วนตัวไปอะนะ อันนี้เขาก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ในป้อมตำรวจ ฝากเพิ่นไว้ ไป ได้แหละถ้าตอนขึ้นรถไปแล้วไปทุกคน นั่งรอรถ ถ้าแม่มนั่งรอรถยิ้มเลยรถสิมา แม่นแล้วขั้นนั่นแหละ รถมาแล้วนี่ไปกับยาย เพิ่นใจดีเนี่ย ใจดีมาก ไปทางเดียวกัน ไปทางเดียวกัน ขึ้นรถเมล์กันจ้า ว้าวใช่แล้วไป ขึ้นรถเมล์ จับได้เลย ขึ้นรถเมล์แล้ว
นี่นะนั่ง
Let's go.
ลืมจับลืมจับ เรื่องไทยสองคนไป
<laughs> คนเต็มก็เลยได้ยืนเอา การถ่ายถ่ายยังติดหนาเขา เสียงดังกับอะไรเนี่ย ตาหมายได้เสียงดัง ขึ้นรถเมล์ทุกคน คนร้ายก็เลยได้ยืนเอา
ขึ้นคนเดียว ขึ้นคนเดียว ที่จริงแต่เขาบ่ต้องเปิดมากอะไร
เออ ขึ้นไปถ่ารถยังไงก็ได้
รถมันบ่มีเนาะ โอ้ประมาณ มาเจ็ดโมง เจ็ดโมงสี่สิบ
ไปแล้วเราไปเจอกันอยู่เลยเนาะ ทางลงเลย เฉลิมไทยเลย เลย ได้นั่งแล้ว
เลยนะ
คนลงแล้วได้นั่งแล้ว
สิถึงมาจากโมง
เดี๋ยวก็ฮอด เสียงดังเสียงดัง ได้นั่งแล้วได้นั่งแล้ว แบบว่า แบบว่าคนไทยอ่ะสังเกตเบิ่งบ่ เป็นแบบ สิให้สิให้คนเฒ่าอะนั่งอ่ะ พวกพวกคนหนุ่มหรือพวกผู้ชายนะ เวลาขึ้นรถขึ้นหยังอ่ะสิได้ยืนอ่ะเพราะว่า สุดยอดหลายแบบว่าน้ำใจน่ะ เพราะว่าเขาถูกแบบ ถูกสอนมาแบบ จักว่าย่องสิว่าได้ไหน คนหนุ่มคนหนุ่มครับ กับผู้ชายอ่ะ ได้ยืนนะเพิ่นให้คนเฒ่านั่งคนแก่นั่งอะ สุดยอดสุดยอด ซิวซิว ไป ไปต่อกันเลย ลงรถแล้วไปแล้วไป ไปบางแสน ลงรถแล้วจ้าถึงเฉลิมไทยแล้ว วันนี้เที่ยวให้สนุกเลยจ้า วันนี้จะเที่ยวเพื่อทุกคนเด้อ อันนี้ฮะลงรถเมล์แล้วเนาะถ้าแม่สบายดีกล่องแน่
สบายดี
วันนี้ถ้าแม่จะไปเที่ยว
บางแสน
บางแสนสนุกสนุก
เรื่อยไป
ครั้งแรกในรอบหลายปี ที่ไปบางแสนหลายปีเลยว่ายองไม่ได้ไปสองปีแล้วมั้งถ้าแม่เพิ่งไปมาเนาะ
ไปกับพ่อแม่แม่ทำแบบนั้น
นะครับตอนแก อันนี้แบบไปย่องในรอบแบบหลายปีอะ เราจะไปเที่ยวกัน
ต้องขึ้นสะพาน
เออเดี๋ยวจะขึ้นสะพาน รถกระไรนะ เออมาเขาใส่ ขาตั้งอันนี้มันแบบบ่ค่อยได้ไปแล้วเนาะใส่ห่างได้ไหม นี่ปะ เดี๋ยวบางแส
มันได้กินอะไร
น วันนี้ครับแหม่มพามาย่องเที่ยวเนาะ ป้าไปขึ้นสะพานกันเลยทุกคน เป็นสะพานลอยกันทุกคนเย้ สแมมขึ้นสะพานลอย แบบว่าต้องย่างข้ามถนนนะนะทุกคนข้ามสะพานลอย นี่ สบายไม่ต้องยานรถเสียวรถชนน่ะ
เฮ้ย
หาถ้าแมมถ้าแมมเมื่อย เมื่อยปะ แล้วจะหายทุกคนเป็น สี่แยกเฉลิมไทย เอ้บอทุกคน จักแยกไม่ใช่ไม่ใช่บอยองกับโอ้โหอันนี้คือห่างแมนบอห่างบอ คือจะห่างเนาะ แมนว่าถ้าแมม
แม่
สี่แยกเฉลิมไทยอันนี้เข้า เข้ามาเข้ามาเข้ามาจากมาทองเข้ามาเข้ามาลงรถอยู่นี่เนาะ ลงรถอยู่นี่โอ้รถหลายค่ะ ป้าต้อง เรียกว่าทุกคน
แป๊บเดียวเนาะนั่งรถ
เออนางรถมาประมาณสิบห้านาที ก็หอดเลย
เดี๋ยวเราสิไป พา บ่หยองไปเบิ่งป่า
ไปเบิ่งปลาป่ะโอ้กล่องชี้มันเหมือน
ไปสิไป พาบ่หยองไปเบิ่งป่า
นี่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  ถ้าแมมเขากล่องน้ำเขายองวะ
อ๋อ
นี่ โอ้ ขากะลีทุกคน ขากหลาย เดี๋ยว อันนี้ตรง ตรงแยกเฉลิมไทยเนาะทุกคนผมหลายแยกครับพวกกระแมน พวกกระแยกกระแยกหนึ่ง หลายแยก แต่พอย่องมาขึ้นมานี่มาประมาณสองเถื่อแหละมา ตรงแยกเฉลิมไทยเพราะว่าเพิ่งกำลังมาถ่ายคลิปครั้งแรกอะตรงนี้นะทุกคนนะ นี่ก็แยกเนี่ยโอ้หลายแยกเลยนี่ หลายแยกแห้งคัก หลายแยกเลย ขากหลายโอ้พอย่องมาแห้ง ถ้าแมม มาปิดคลิปแน่ เดี๋ยวเอาต่อ อี พี ใหม่ กีปิดคลิปแล้วเด้อทุกคน
นี่แท้
มืดแห้งนี่ทั้งนี้แจ้งนี่นี่ อาจิปิดคลิปแล้วเนาะเดี๋ยวต่อ อี พี ใหม่เนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยครับเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้พวกเฮาหน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวหยองสาวแหม่มบ่าวแน่ท่าแหม่ม
ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวหยองเด้อทุกคนฝากติดตาม
ฝากติดตามให้เป็นกำลังใจให้คลิปเที่ยวเนาะบ่าวหยองเที่ยวผ้าผ้าส้มพาเที่ยวผ้าส้มไปไปเจอกันคลิปหน้าทุกคนไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อ
ย้อนแสง
อี พี หน้าเลยทุกคนแล้วสวัสดีครับ
สบายดี